สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้เอาเรื่องของสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้ากับนายปรีดีพนมยงค์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมาเล่าให้ฟังกันค่ะคุณผู้ฟัง สงครามโลกครั้งที่สองแผ่เข้ามาถึงเมืองไทยในปลายปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลังจากที่ญี่ปุ่นขอยกทัพผ่านแผ่นดินไทยไปโจมตีดินแดนที่ฝ่ายอังกฤษยึดครอง และให้หลังเพียงเดือนเศษในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามก็ได้ประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกา ทำให้แต่นั้นมากองทัพอากาศสัมพันธมิตรก็มาโจมตีทิ้งระเบิดในไทยทั้งกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด ราษฎรต้องอพยพไปต่างจังหวัดบ้าง ต้องขุดหลุมหลบภัยบ้าง คอยฟังเสียงหวอเตือนภัยบ้าง โดยที่ยังไม่ต้องมีการกล่าวถึงสภาพความเป็นอยู่ที่ยากลำบากในช่วงสงคราม สินค้าต่างๆหายากทั้งยังมีราคาแพง สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า นับเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระองค์สุดท้ายในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระชนมายุยืนยาว จนได้ทอดพระเนตรสงครามโลกทั้งสองครั้ง ทรงเป็นพระชนนีของสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ ซึ่งต่อมาได้เฉลิมพระนามเป็นสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ในห้วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่สอง สมเด็จพระพันวัสสา มีศักดิ์เป็นพระอัยยิกาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ในเวลานั้นนายปรีดีพนมยงค์นอกจากจะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แล้ว ยังเป็นหัวหน้ากระบวนการเสรีไทยด้วย คนจำนวนไม่น้อยคลางแคลงสงสัยในความจงรักภักดีของนายปรีดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื่องจากเขาเป็นแกนนำคนสำคัญของคณะราษฎร เป็นผู้เขียนประกาศคณะราษฎร และร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่ประกาศว่า อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย แต่การที่นายปรีดีถวายความปลอดภัยแด่สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า เป็นพยานหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเขา เมื่อสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าทราบเรื่องไทยยอมให้ญี่ปุ่นเดินทัพผ่านไปตีมาลายูของอังกฤษ พระองค์ท่านตรัสว่า สู้อังกฤษไม่ได้หรอก เรื่องจะไปตีสิงคโปร์ พระพุทธเจ้าหลวงท่านเคยรับสั่งว่าอังกฤษไม่ยอมดอก ครั้นการทิ้งระเบิดมีมากขึ้น จึงมีการจัดที่หลบภัยถวายภายในวังสระปทุม โดยทางวังสระปทุมนั้นใช้ใต้ถุนตำหนักจัดเป็นที่หลบภัยถวาย แต่สมเด็จพระพันวัสสาเข้าไปเพียงครั้งเดียวแล้วก็ไม่ยอมเข้าอีกเลย ด้วยตรัสว่าอึดอัดหายใจไม่ออก ทางวังจึงจัดที่ประทับให้หลบภัยไว้ที่ชั้นล่าง พระองค์ทรงรำคาญพระราชหฤทัยมาก ทุกคราวที่ทรงได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยทางอากาศ ทรงรำคาญมากที่สุดก็คือการต้องดับไฟให้มืดสนิท อันหนึ่งบนหลังคาพระตำหนักได้ทาสีขาวแดงเป็นกากบาทไว้ เพื่อเป็นเครื่องหมายให้เครื่องบินทิ้งระเบิดทราบว่าไม่ควรทิ้งระเบิดบริเวณนี้ด้วย เหตุสามประการก็คือ ความฉุกเฉินวุ่นวาย ความว้าเหว ความน้อยพระราชหฤทัยในเหตุการณ์บ้านเมือง ทำให้ทรงทอดอาลัยในพระชนชีพ ไม่ทรงกลัวลูกระเบิด ถึงกับออกพระโอษฐ์ว่าเมื่อไรฉันจะตายเสียที ระหว่างสงคราม คราวหนึ่ง พระองค์ท่านตรัสถามผู้ที่เชิญเสด็จให้มาหลบภัยยังชั้นล่างของที่ประทับว่า หลานๆอยู่ที่ไหนล่ะ และเมื่อพระองค์ท่านทราบว่าประทับอยู่เมืองนอกก็ตรัสทันทีว่า เออ สิ้นเคราะห์ไปที เมื่อสถานการณ์ของสงครามรุนแรงขึ้น คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ก็ขอให้สมเด็จพระพันวัสสาทรงอพยพไปประทับณที่อื่นแทน สมเด็จพระพันวัสสาปฏิเสธไม่ยอมไปที่ใดทั้งสิ้น พระราชทรัพย์ทั้งปวงก็ทรงทิ้งไว้ที่พระตำหนักในพระบรมมหาราชวัง ครั้นทางรัฐบาลจะจัดที่ถวายให้พอสำหรับสิบคน สมเด็จพระวันวสาก็ไม่ตกลง ดังตรัสว่า แล้วจะไปยังไงกันสิบคน ฉันเป็นกุลเชษฐ์ ฉันยังมีลูกเลี้ยง มีน้อง ต้องหลบไปให้หมด ไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน ต่อมาสมเด็จพระพันวัสสาทรงยอมย้ายไปประทับที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา โดยประทับที่พระตำหนักซึ่งยื่นออกไปในทะเล แต่เมื่อผ่านไปสามเดือน ราวเดือนมีนาคมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เครื่องบินสัมพันธมิตรก็มาทิ้งระเบิดที่เกาะสีชังและรอบๆ ไม่ห่างจากที่ประทับเท่าใดนัก ทำให้ดูน่าพรั่นพรึง จึงได้มีการกราบทูลให้ประธานคณะผู้สำเร็จราชการทราบ เพราะพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภาเคยตรัสสั่งไว้ว่า ดีแล้วที่ประทับที่โรงพยาบาลสมเด็จต่อไป เพราะที่วังสระปทุมก็ไม่ปลอดภัยเสียแล้ว ถ้ามีเหตุอะไรให้เข้ามาบอก จะจัดการถวายใหม่ ดังนั้นเมื่อทรงทราบแล้ว ประธานคณะผู้สำเร็จจึงตรัสว่า ท่านปรีดีได้บอกไว้ว่า ถ้าถึงคราวจะอพยพสมเด็จพระพันวัสสา ท่านปรีดีจะจัดถวายเอง ท่านปรีดีที่ว่านี้ก็คือนายปรีดีพนมยงค์นะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นหัวหน้าขบวนการเสรีไทย และเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์คนหนึ่งด้วย เมื่อถึงกำหนดเวลานายปรีดีก็มารับเสด็จและเชิญเสด็จลงประทับในเรือพระที่นั่งประพาสแสงจันทร์ นำเรือไปจอดที่นนทบุรี ตรงข้ามกับเรือนจำบางขวาง สิบห้า วัน เพื่อรอการจัดที่ประทับที่โรงพยาบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระหว่างอพยพอยู่นี้ สมเด็จทรงมีพระราชหฤทัยนึกถึงสมเด็จพระราชนัดดาอยู่เสมอ ดังได้ตรัสว่า ดีใจดีใจ ลูกหลานอยู่เมืองนอกไม่ต้องมาลำบากอย่างนี้ ไม่อย่างนั้นฉันคงเอาตัวไม่รอด ห่วงหลาน ที่อยุธยานายปรีดีและท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ภริยาได้เข้าเฝ้ากราบบังคมทูลซักถามถึงความสะดวกสบายอยู่เป็นเนืองนิด มีกิริยาพาทีในเวลาเข้าเฝ้าเรียบร้อยนุ่มนวลในตาก็ไม่มีวี่แววอันควรระแวงสงสัยถึงความไม่จงรักภักดีจากชายผู้เขียนประกาศคณะราษฎรผู้นี้ ส่วนท่านผู้หญิงพูนสุขนั้น ทางบ้านณป้อมเพชรคุ้นเคยกับสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์มาก่อนจึงไม่มีปัญหาในการเข้าเฝ้าเจ้านาย โดยครั้งแรกที่นายปรีดีเข้าเฝ้าสมเด็จนั้นหม่อมเจ้าอภัสราภาเทวกุลผู้ควบคุมขบวนเสด็จ กราบบังคมทูลว่าหลวงประดิษฐ์มาเฝ้าซึ่งเดิมนายปรีดีก็เคยเป็นหลวงประดิษฐ์มโนธรรมค่ะคุณผู้ฟัง สมเด็จพระพันวัสสาไม่ทรงรู้จักคุณหลวงมาก่อนเลยจึงทรงเข้าพระทัยว่าหมายถึงหลวงประดิษฐ์บาทุกาเจ้าของห้างทำรองเท้าที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในพระนครซึ่งเป็นผู้ที่ทรงพระกรุณาในเรื่องเงินทองอยู่เสมอ สมเด็จจึงตรัสว่าอ๋อเขาเอาเงินมาใช้ฉันนะ โดยที่ต้องไม่ลืมว่าช่วงนั้นทรงหลงหลงลืมลืมไปแล้วตามชราภาพที่ครอบงำ หม่อมเจ้าอัภัสราภาจึงกราบบังคมทูลว่าไม่ใช่เพคะคนนี้เขาเป็นผู้แทนพระองค์พระเจ้าอยู่หัว และเมื่อสมเด็จพระพันวัสสายังคงสงสัยอยู่ก็กราบบังคมทูลต่อไปว่า สมเด็จเจ้าพระยายังไงล่ะเพคะสมเด็จพระพันวัสสาจึงทรงเข้าพระทัยทันทีมีพระราชปฏิสันถานด้วยอย่างดี มาสิพ่อคุณอุตส่าห์มาเยี่ยม แล้วตรัสถามถึงที่พักครั้นเมื่อทราบว่าพักที่คุ้มขุนแผนก็ทรงหันไปทางข้าหลวงตรัสสั่งว่า ดูข้าวปลาอาหารให้เขากินนะ พอเวลาเย็นๆนายปรีดีจะเชิญเสด็จประทับรถยนต์ประพาสรอบๆเกาะวันหนึ่งมีกระแสพระราชดำรัสว่า หลานฉันยังเด็กนะฝากด้วย ผู้สำเร็จราชการก็กราบบังคมทูลสนองพระราชประสงค์เป็นอย่างดีด้วยความเคารพทำให้ผู้ที่ชื่นชมก็ทวีความชื่นชมยิ่งขึ้น ผู้ที่เคยคลางแคลงสงสัยถึงความบริสุทธิ์ใจของนายปรีดี แกนนำคณะราษฎรผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็เริ่มไม่แน่ใจตนเอง วันหนึ่งที่วัดมงคลมพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสมเด็จตรัสว่าฉันจะไปปิดทองแล้วเสด็จไปตรงซื้อทองที่วางขายอยู่ในบริเวณนั้น เมื่อเสด็จไปถึงองค์พระปรากฏว่าทรงปิดไม่ถึงนายปรีดีจึงกราบบังคมทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะไปปิดถวาย สมเด็จพระพันวัสสาจึงพระราชทานไปพร้อมตรัสว่าเอาไปปิดเถอะ คนที่ทำบุญด้วยกันชาติหน้าก็เป็นญาติกัน เล่าลือกันว่ากระแสพระราชดำรัสนั้นทำให้ผู้สำเร็จราชการซาบซึ้งมาก พวกที่ชื่นชมก็สรรเสริญพระปรีชาสามารถในสมเด็จพระพันวัสสาว่าทรงเปลี่ยนใจคนที่เคยเขียนประกาศประณามพระราชวงศ์ได้อย่างตรงไปตรงมา พวกที่เคลือบแคลงอยู่ก็ยังคงเฝ้าดูต่อไป หลังจากประทับอยู่อยุธยาได้สามเดือน พระองค์ก็ต้องอพยพไปประทับที่พระตำหนักในพระบรมมหาราชวัง เพราะเกิดพายุใหญ่ พัดเอาหลังคาที่ประทับพัง แต่เมื่อประทับได้หกเดือนก็ต้องตกพระทัยอย่างยิ่ง เพราะวันหนึ่งมีระเบิดลงที่พระที่นั่งบรมพิมานและพระที่นั่งพิมานรัตยา อันอยู่ขวาซ้ายของพระตำหนักไม่กี่เส้น นายปรีดีซึ่งขณะนั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพียงคนเดียว จึงเชิญเสด็จหลบภัยไปประทับที่พระราชวังบางปะอิน ซึ่งมีพระบรมวงศานุวงศ์ตามเสด็จด้วยหลายพระองค์ โดยที่ทรงไม่ลืมว่าหลังแผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวงแล้ว พระมหากษัตริย์รัชกาลถัดๆมาประทับนอกพระบรมมหาราชวังทั้งสิ้น อาคารต่างๆก็ทรุดโทรมลงไปมาก เมื่อพระพันวัสสาย้ายมาที่พระราชวังบางปะอินนั้น ได้จัดให้ทอดเรือพระที่นั่งประภาสแสงจันทร์ ให้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระพันวัสสา อยู่หน้าพระที่นั่งวโรภาสพิมาน พระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง ประทับที่พระตำหนักของสมเด็จพระพันวัสสา พระองค์เจ้าประดิษฐาสารี ประทับที่ตำหนักพระราชเทวี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ประทับที่ตำหนักเก้าห้อง พระองค์เจ้าอาทรทิพย์อาภา ประทับที่ตำหนักพระราชชายา ส่วนข้าราชบริพารก็พักตามเรือนเล็กตำหนักน้อยกันทั่วไป นับได้ว่าพระราชวังบางปะอินเป็นเขตพระราชฐานโดยแท้จริง ส่วนผู้สำเร็จราชการจอดเรือตะวันส่องแสงอยู่หน้าสภาคารราชประยูร อันเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมาร ฝ่ายชาวบ้านละแวกนั้นได้ชวนกันมาเฝ้าหาอะไรมาถวายให้ทอดพระเนตรเพื่อทรงพระสำราญ บางวันก็มาแข่งเรือถวาย บางวันก็มาเล่นเพลงเรือถวาย บางคืนก็มารำถวาย สมเด็จพระพันวัสสาก็พระราชทานผ้าห่ม เสื้อผ้าแก่เขาเหล่านั้น เพราะของเหล่านี้ราคาแพงมากที่สุดในระหว่างสงคราม แต่นายปรีดีจัดหามาถวายจากองค์การจัดซื้อสินค้าหรือร้านค้าของทางราชการในราคาถูก ผู้สำเร็จราชการก็หมั่นมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่เสมอ จนเจ้านายที่ตามเสด็จเคยไม่โปรดก็เริ่มจะโปรด พระองค์เจ้าประดิษฐาสารีเคยตรัสให้นายสมภพจันทรประภาฟังว่า ผู้สำเร็จนี่เขาดีนะ เมื่อวานเขาเดินผ่านมา เห็นขุดดินปลูกต้นไม้อยู่ เขาว่าดีได้ออกกำลัง มีครั้งหนึ่งเครื่องบินของอังกฤษไปทิ้งระเบิดแถวบางปะอิน ในรุ่งขึ้นนายปรีดีในฐานะหัวหน้ากระบวนการเสรีไทย ต่อว่านายป่วยอึ้งภากรแกนนำเสรีไทยสายอังกฤษอย่างรุนแรง ในฐานะที่เขาเป็นผู้ส่งโทรเลขติดต่อระหว่างสัมพันธมิตรกับเสรีไทยในประเทศ ซึ่งนายปรีดีเคยให้นายป่วยประสานงานไปก่อนแล้วว่า ขออย่าให้มาทิ้งระเบิดที่พระบรมมหาราชวัง หรือวังที่ประทับของเจ้านาย ป่วยจึงส่งโทรเลขไปประท้วงกองบัญชาการทหารอังกฤษ ทางการอังกฤษโทรเลขตอบขอโทษกลับมา และรับรองว่าจะพยายามไม่ให้เกิดความพลาดพลั้งขึ้นอีก วันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบห้า ปีของนายปรีดี คือวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ผู้คุมกระบวนการเสด็จก็จัดให้มีการแสดงละครสิ่งละอันพันละน้อย ให้เป็นการตอบแทนน้ำใจ พวกที่ชื่นชมยินดีในการกลับใจได้ของนายปรีดีก็ชื่นชมไป ฝ่ายที่คลางแคลงใจและหัวแข็งก็ยังไม่ยอมลงสนิท เก้าเดือนในพระราชวังบางปะอินนับเป็นเก้าเดือนแห่งความสุขของทุกคนอย่างดีที่สุดที่จะหาได้ในยามสงคราม พระอธิษฐานที่เคยทรงไว้เมื่อครั้งถวายพระเพลิงสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ว่า ขอให้ทรงลืมทุกสิ่งทุกอย่างให้หมด เริ่มจะเป็นผลบ้างแล้ว แต่ทุกคราวที่มีคนมาเฝ้าก็ตั้งพระสติได้ ผู้สำเร็จราชการนั้นทุกคราวที่มาเฝ้าจะทรงต้อนรับอย่างดี เคยตรัสครั้งหนึ่งว่า พ่อคุณเถอะ ฝากหลานด้วยนะ พ่อมาทำบุญกับคนแก่เนี่ย พ่อได้กุศล นายปรีดีผู้สำเร็จราชการก็รับพระราชสวนีด้วยกิริยามารยาทอันงดงาม เจ้านายทั้งหลายเห็นใจในการที่ผู้สำเร็จราชการมาอยู่ใกล้ชิดเป็นประจำ ทำให้อุ่นพระทัยทั่วกัน แต่ไม่มีสักพระองค์หรือสักคนจะทราบว่าภายในสภาอาคารราชประยูร อันเป็นที่พักของผู้สำเร็จราชการนั้น คือสถานที่บัญชาการเสรีไทยในประเทศ มีเครื่องรับส่งวิทยุอันทันสมัยอยู่ชั้นล่างอย่างมิดชิด นายป่วยอึ้งภากรได้เขียนไว้ว่า การที่เสรีไทยโดยเฉพาะหัวหน้าเสรีไทยได้แสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ ถวายความอารักขาให้พ้นภัยสงครามครั้งนั้น สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าทรงซาบซึ้งพระทัยดี เมื่อสิ้นสงครามได้รับสั่งเรียกนายปรีดีไปที่ประทับและขอบใจ ซึ่งคณะเสรีไทยถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง กล่าวได้ว่านอกจากการรักษาเอกราช อธิปไตย และการเจรจาภายหลังสงครามแล้ว การถวายความปลอดภัยแด่เจ้านายชั้นสูง และพระบรมวงศานุวงศ์นี้ก็เป็นผลงานสำคัญที่น่าสรรเสริญของนายปรีดีและคณะของเขา เรื่องเหล่านี้คุณผู้ฟังควรจะฟังจากหลายๆแหล่ง เพราะเป็นปกติของคนที่เขียน ทุกสิ่งมีสองด้านเสมอ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ